สวัสดีครับ FC มีคำถามจากลูกค้าทางบ้านนะครับ ถามมาว่าชุดปั้มพ่นยาที่มันเป็นสามสูบนะครับ สามารถดูดบนน้ำได้หรือไม่นะครับ ก็ เขาถามว่า ถ้าดูดแล้วมันจะเสียไหมนะครับ วันนี้ผมเอาตัวปั๊มมาลองให้ทุกท่านดู ตัวชุดปั๊มตัวนี้เราจะใช้ Honda GP160 นะครับ แล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยจะเป็น Direct Coupling นะครับ เป็นเราจะใช้ของยี่ห้อ Maruyama MSD 55 ตัวนี้นะครับ MSD 55 นะครับ ตัวนี้พร้อมชนพร้อมใช้แล้วนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ของเขาแล้วก็สายเป็นของ Maruyama ด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยว จากชุดปั๊มตัวนี้เนี่ยเราวางสูงจากพื้นดินประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็สูงจากพื้นน้ำเนี่ยประมาณ50 เซนติเมตรนะครับ ผมก็จะใช้ตัวกั้นตัวเนี้ยเป็นตัวเช็คว่าน้ำเนี่ยมันเต็มสายมาถึงก้านตัวเนี้ยใช้เวลา ได้ไหมแล้วก็ใช้เวลากี่นาทีนะครับ เราจะจับเวลาด้วยนาฬิกานะครับว่า ถ้าเกิดมีน้ำไหลที่นี่หลังจากที่เราสตาร์ทไปแล้วเนี่ยกี่วินาทีนะครับ น้ำถึงจะไหลนะครับ ก็ เราจะใช้รอบต่ำนะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยเราจะไม่เร่งเพราะว่าเราจะ save ตัวปั๊ม ในเมื่อมันไม่มีน้ำมันก็จะเสี่ยงที่จะเสียไวเราก็จะใช้รอบต่ำนะครับโอเคนะครับเจ้าหน้าที่พร้อมหรือยัง เอาเริ่ม เราจะใช้รอบต่ำนะครับ8 วินาทีแล้ว น้ำไหลแล้ว stop นะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ 39 วินาที หรือประมาณ 40 วินาทีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สรุปว่าปั๊มพ่นยา3สูบนะครับ ชนเครื่องยนต์ Honda นะครับ สามารถดูดน้ำจากที่ต่ำไปหาที่สูงได้นะครับ ในเวลาเพียงประมาณ 40 วินาทีเท่านั้นเอง น้ำก็จะ เต็มสายแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ท่านใดที่ใช้ปั๊มลักษณะนี้หรือใช้เครื่องใหม่นะครับ ก็เอาข้อมูลไปลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่ามันได้ประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ